โอ้ยดูดมาแต่ จากฝั่งโน้นครับ กระโดดขึ้นมาครับ นี่ครับลงมาแล้วครับ โอ้ ขับรถมาเห็นพอดีครับ อุ้ยนี่อีกหนึ่งตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ครับโอ้ พี่น้อง อือ สองตัวแน่นๆครับผมอู้ ป๊าดอะไรใหญ่ขนาดนี้ วันนี้น่าจะขึ้นมาจากนู่นครับ เดี๋ยวไปจับตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะหาย โอ้ โอ้โห เจอแล้วครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้หลุดอีกแล้วครับไม่อยู่ครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรใส่ครับ อันนี้มันนอนอยู่นะครับโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ นอนแบบโอ้สบายเลยครับ ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมาจับเอา เดี๋ยวหาดูอีกครับน่าจะขึ้นมาจากฝั่งนี้ครับ อือ อือ มาอีกแล้วโอ้นี่รอยมันขึ้น แต่ฝนตกนะครับเมื่อคืน วันนี้มานะครับขับรถมาธรรมดาก็มาเจอนะครับเอ้ย มานอนอยู่ให้จับซื่อๆจะเข้าไปรูนู้นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจับก่อนนะครับผม